ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກະເຮົາກະຊິໄປປ່ານະ ກັບຫົວໜ້າດອນຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ກະທີມງານເຮົາກະຫຼາຍຄົນເຕີບໄປມື້ນີ້ກະ ເຮົາໄປນະຫົກຄົນ ເຮົາແຕ່ເຮົາມາໄຮ່ມາສວນນະ ເຮົາກະໄປລັດເຂົານະ ຫົວໜ້າດອນ ມັນກະຊິໝານຄືເກົ່າຂຶ້ນປ່ານະ. ໂອ້ ງູໄດ໋ ມາກະລີເບິ່ງ ຕົວໃຫຍ່ຕົວໃດ ມືເຕີຍໄດ໋. ໄປແລ້ວ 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 ໄປແລ້ວ. ໂອ້ ຕົວນ້ຳພຸ້ນແຫຼະ ມີນ້ຳນັ້ນ ມັນຂຶ້ນມາແຕ່ນ້ຳພຸ້ນ ງູນີ້ນະ. ຖ້າຫົວໜ້າດອນນີ້ນະ ເພິ່ນທັນມາຮອດ ເຮົາຮອດກ່ອນລະ ເພິ່ນອອກມາແຕ່ບ້ານ ອອກມາລະ ຍັງບໍ່ທັນຮອດຢູ່. ໝາເຮົາກໍໄປສອງໂຕໜຶ່ງມື້ນີ້ ລັກຄືນມື້ລະ ໝາເດ້. ໂອ້ <laughs> ໄມ່ທາລະ. ໂອ້ ໝາກໍສອງໂຕໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຂອງໃໝ່ສະບາຍເນາະ.
ເອີ ສະບາຍແລ້ວນີ້
ໝານໝູແລ້ວແຫຼະ ໄດ້ຂອງໃໝ່ຈະໄດ້ ນີ້ຈະໄດ້ ລືມ.
ລົດຜ່າແລ້ວ ຟັງ ຟັງ. ບ້ານກໍເປັນໜອງໄປແລ້ວ.
ຍາມແລງໄຖນ້ອງເຈີນ້ອງ ໄຖເລີຍ ລຳໄຫຼໄປ ເພິ່ນຫາບ້ານເຈົ້າ.
ມັນກໍແດງໄປແລ້ວ
ໄປທາງໃໝ່ແລ້ວ.
ທາງພາບ້ານກັນເປັນຕົມໄປແລ້ວ.
ເອີ ຕ້ອງໄປເລີຍນີ້ ເອົາແລ້ວນະ ເລືອກເລີຍ.
เวลาโตแท้
นี่เวเถิกเนาะ ตัวเดียวนี่
โตงามเนี่ย
โตเถิก สองโต สามโตแบบ
เฮ็ด อ๋อ โทษครับ โทษครับ
นี่คือการเตือนภัย เอาเฮ้อมาพายเอาไปเลย
น้ำนี่จะคือนี่แห้งเนาะ ตลอดเลย เรากินได้น้ำกันนี่นะ ຂາເດ້. ໄປ ເດ້ພຸ້ນ. ຂາເດ້. ມານັ້ນ ເລັກແມ່ຈັກນັ້ນ. ລຸກ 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 <laughs> ຂາລະ ຮະ ພໍ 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 ຮະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ອຶບ ອຶບ ໂອ້ ໄປລະ ໄປໄປເດ້. ໄປເອົາພຸ້ນນະ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນໄລ່ໝູບໍ່? ທາງໄປຍ່າງ ຝົນຕົກແລ້ວນີ້. ເປະລະ ເປະລະ ຕົກແຮງແທ້.
ຄົນຕາຄົນນະບໍ່?
ໂອ້ຍ ເຖິງໄດ້ ດຶງເຂົ້າມາດູ ຊອມນະ.
ໂອ້ ຕາຝົນເອົາກໍໄດ້ມັນ ເອົາ ບໍ່ມີໄມ້ເກາະໄປເລີຍນີ້. ໄປ ຜູ້ຂັບເປະ.
ເອົາ ໂອ້ຍ ຍັງມິດຢູ່ໄດ໋. ແລ້ວ ໂດນບັກ ໂນນເກົ່າເຮົານອນກ່ອນນີ້.
อ๋อ โอเค
อืม
ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วฮอดแล้วบาดนี้ เอาผ้าบัตรมาคุมรถไถเลย
ต้องหากระมือเลยนะ
เอาหากระมือบ่
นั่นนี่ชุดจะใหม่ๆอยู่
ข่อยนี่
ตู้มานอน ทางขยางน้ำนี่ คนก็อู้ยังมายาตกอยู่
พยางไว้ก่อนคนตกละ
เอากันทางไพ่ไว้ ทำต้นตำแตงนะ แตงหัวหน้าดอนมาตะไฮ
ถ้ากระเบือเก้ายังมีอยู่ทีนี้ครับพอแล้วประมาณนั้นแหละ
อ้าวเรียบร้อยจับมันนะเฮ้ยได้
ไปตำให้มันแล้วรถเดี๋ยว
ตับเจียวเฮ้ย ตับแตงหรือเปล่า <laughs> ตีมคกดูนะ
แล้วเราไปโน่นนะ
มาคือพี่ไปเลยแบบนี้ ถึงโน่นย่างได้
ไปหลายทงหนึ่งวางได้
นี่มีคือเดียวเลย
ผมกินน้ำแล้วแขวเราหลอดล่ะ
เขายังไม่ได้หนังเค็มเชียว
ดีดี
ค่อยไปกินแล้วนะแต่ค่อยกินตำแตง
เขาแห้งแล้ว เนี่ย
ตำแตกแน่น้ำเก่งแน่
มืดจะตกก็ฝน
อยู่จนสั่น
2 โมงแล้ว2 โมงแล้ว
อืม
ลองนะ
ร้อน
เขายาไปหารัดแรง
พอดี
กินข้าวยากกะยังน้ายเดี๋ยวไปนะ หาละแรงมันกะ เฮาก็ถือมาพร้อม ฝนตกขึ้นก็แห้งแต่ได้ น้ำตามทางกะ บ้านนี้ครับ เฮาไปตามดงนี้นะ หมูก็มีแต่ดอนมันดุดหากิน เก้าแล้วมันกินนะ นี่มันกินนี่ นี่ ผม มาไหมเพิ่นกินนี่ คือโหอีหมูนี่ ผมดุดหากินนะ อ๋อ หากินมันนี่กับมานแค่เนาะ สิบ่มานบ่ เฮาไปหากินมันนะ เอาก็เลาะลงห้วยนะ ลงห้วยลงห้องนี่ หมูแต่เก่าเคยหากินตามห้องได้ ยามแลงนี่นะ มันก็แซวมันฮ้องอยู่ เอาเลยมันขึ้นไม้นี่เด้ ไม้มันขึ้นก่อน แซ่บได้หรอเลยนี่ได้ นี่ก็บ่เกือได้ ตัวนั้นก็หัวเกตนี่ นี่เขาบางคนเขาแกงใส่หน่อไม้ได้ บ่เกือนี่ได้ ນີ້ຄ່ຳໆນີ້ແຫຼະ ຕາເວັນກະ ແຕ່ດອນໄດ້ປ່າໄມ້ນາກໍມັນມືດນະ. ເຮົາໄປກັນທັນພໍນະ ນີ້ກະຕາເວັນກະຊິຄ່ຳແລ້ວ ທັນພໍຢູ່ ທັນໄດ້ເພິ່ນນະ. ຕາເວັນກະຄ່ຳມານຳນີ້ ຄ່ຳຄ່ຳເຮົາແລ້ວບໍ່ເຫັນຮຸ່ງແລ້ວນີ້ກະ ມັນມືດແລ້ວ ຢູ່ດົງນະ ຫາກິນກັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປານນະ ເຮົານະ. ແຕ່ງເທິງແຈ້ງ ເທິງລຸ່ມກໍມືດແລ້ວ. ນີ້ກໍຄ່ຳຄ່ຳເຮົາແລ້ວ ຈິກຈັນກໍຮ້ອງແລ້ວ. ມັນກໍອອກມາຮອດບ່ອນນະ ມືດແລ້ວ. ໂອ້ ທີມງານກໍມາເມັດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ທີມງານກໍມາເມັດແລ້ວ. ໄດ້ກິນພໍເດ້ຫົວໜ້ານີ້.
ຈີ່ຫອຍ.
ຈີ່ຫອຍເລີຍ.
คนมาก็โหได้
จำเยอะ
ตัวหนึ่งก็ยิ่งตกลงมาหาบ่เห็น อยู่หันแหละกระหอกนะบ่ไกลจากหันดอก แต่ว่ามันเป็นผักบัวผักหอมเพิ่นมีอยู่นี่
มาตีกระหอกนะ เฮ็ดลาบมาได้กระหอก
นี่หากมันเป็นหยุกเนาะ
ซอยรถ ซอยรถ
ก็จะเอาไปปลูก
ได้เอานกโคนี่ก็ใจออกมา
โอ้ เหล้าเนี่ยพอกินเนาะ
ฟิลิปปินส์ใช้ดอกนี่
แกมกับนางเข้มนี่ คันได้ทับอยู่นางกะ ว่าผ่านไปเที่ยว
เอานางเข้มมาเพิ่มได้
บ่ได้ ให้กินตอนน้ำไม้หน้านี่แหละ เอ้า ทางอันพ่อครัวได้เอาบ่
เอาสิปิ้ง ปิ้งเลยมันนั้นพักเลย
ปิ้งก็ได้ ปิ้งแบบนั้นก็ได้
ปิ้งแล้วพัก พักที่กันหอมดี
โอ้ นางเข้ม มันก็มาลากกระหอกเนาะ
มาจะคืออร่อย ถ้าผู้เฮ็ดกินได้จะเข้ามา
หมกเข้มอะ เกลือปึ้งหน่อย ทันเชอเนาะ
ปึ้งหน่อยบ่ เอา
เอาเข้มๆ เนาะ
ตามใจผู้อันเฮ็ด
มันหน่อยเด้ <laughs> ฮะ เสื้อหลายแซ่บหลาย
เสื้อหลายแซ่บหลาย
จะมันนะเป็นได้จังแซ่บ
กินสีมือพรานแก้วมื้อนี้
ดีแซ่บห้ามตีเด้อ
บ่มีทางติ หิวข้าวปานนี้
กินนี่ก็แซ่บโลดนะกูว่า
ข้าวหลายยังจุกกินเลย
บ่หลายเด้อ บ่ดีได้ ซ้ำละไก่ตัวหนึ่ง นะ มันก็สามนี่โห
หัวเลย จิ้มมึงดู
เอาไหม เอาคือๆ ไหม
เออ คือ เขากระลาบแล้ว เป็นแซ่บเลย กินกับตำแตงแน่ <laughs> มาแตงกับซอย กับผักหอม
เห็นหูมั้ง
เนาะ
ขึ้นมันเตะดังบ่แห้งกันหน่อยเนาะ
เอาป่ะ เอา
พออะไรล่ะ
พอละ
มา
เนี่ยเห็ดหน้าแดง จอกหน่อยหนึ่งกะ
เป็น เป็นประการนะมันนี่
มันก็นกข้อห้องไงน่ะ
มันมีมาน เอาเฮินมานเชฟบัด
ประมาณไกลเนาะ
อืม
มันหมูป่าเราได้
ไก่ตัวน้อยอยู่ป่ะ
อืม
ตัวเหาะนี่อาญานะเดี๋ยวง่ายนะ
มาทุกคนกินข้าว กินลัดกระเหาะ
เชิญแซ่บปกติอัน ขี่รถมากินเนี่ยหมดแล้ว จักมือจังสิหอด
ขี่เครื่องบินมา ไงเมิด
มันก็หมด
ปลาต้องขืนบักนึง เกลือ
กินกับแตงมาเนี่ย
การผมยกขึ้นนะ
แม่มันพูดเฮ้ย
มาผมยก
เกือบได้สองตัว
ไปเนี่ย
อืม เป็นชดน้ำได้
เห็นห่างเห็นเนาะ
มันก็ อืม
<coughs> มันบ้า
มันตัวก็ตอนแจ้ง
มีดาวอยู่
อืมมันชอบบ้า แต่มัน
อ่ะวันนี้เรากินข้าวกินน้ำถือว่าอิ่มแล้วนะ เฮาหากินก็ถือว่าเฮาบ่มานได้มื้อนี้ หัวหน้าดอนบ่ได้มานใด ได้กระเหาะตัวหนึง กินแรกมื้อนี้ก็ เฉพาะคลิปนี้ก็ขอขอบใจที่ติดตามมาชม คลิปหน้าพอๆกันใหม่นะเฮาก็หาอยู่หานอนอยู่ก่อนมื้อนี้ก็ นอนก็บ่าย2 โมงเฮาก็ไปการต่อนะ